โอเค
มองวางจานไม่ได้อะเพื่อน
ขอจานหน่อย
อู้ทิ้งไก่ละเอ้ยกูทิ้งอีกแล้ว
โอเคทอดไก่ไฟไหม้
กูทิ้งอีกแล้ว พอหม้อ
ไฟไหมเพื่อน
หน่วยดับเพลิงหน่วยดับเพลิงหน่วยดับเพลิงมาแล้ว
หม้อ พอหม้อยังไม่หมดพอหม้อยังไม่หมดพอหม้อยังไม่
เอ้ามันยังไม่หมดอีกอะ
จานไม่มีไม่มีจานไม่มีจานหมด
ไปไม่ทัน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูก็จะไปเสิร์ฟ
เอาแล้ว
เยอะมาก
บนน้ำซะด้วย340 บาทนะทุกคนด่านนี้ต้องโยนเอานะด่านนี้ต้องโยนเอา
โอ้โห
โอ้โห
เย้
โยนมา
ไก่เน้นไก่ไก่แล้วก็มัน
โคตรจะโฉ
เสร็จแล้วโยนกลับมาโอเคสวย
โคตรจะโฉ
ทอด
ไม่ต้องห่วง
เป็นไฟเป็นไฟทอดใส่น้ำมันใส่น้ำมันโอเค
มองวางจานไม่ได้อะเพื่อน
โอเคเสิร์ฟเสิร์ฟ ไม่ล้างจานโอเคสบายน้อยไก่
โยนมาหมดแล้วหมดแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
ยังทอดไม่หมดใจเย็น
โทษโทษ โทษโทษ
โอ๊ยไม่แล้วไม่แล้วไม่
ไม่ช่วยอะไรไม่ได้แล้วฝั่งนู้น
ไก่กับมันฝรั่ง
โย นมาอีกโยนมาอีก
เดี๋ยวก้อนใจเย็น
มันฝรั่งเอามันฝรั่งกับไก่ไก่สองไก่สอง
เยอะเยอะเยอะ
โอเคทอดอยู่ทอดอยู่จานอยู่ไหนโอจานอยู่ฝั่งนู้น
โอ้กำลังจะโยนไปให้
หิวเลย เห็นไก่ทอดแล้วหิวเลยอ่ะ
ไก่อย่าเพิ่งเสิร์ฟนะไก่ก่อนเอาไก่ก่อนเสิร์ฟไก่ไก่ก่อนทอดไก่ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
หายแล้วน่องไก่ละย่อเท่าไร
เอามาเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟ
ส่งมาใหม่ส่งมาใหม่
สวยขาดไก่ไหมเดี๋ยวไก่เสิร์ฟให้
ไก่20 ตัว
ไก่จัดให้เพื่อน
ไก่กับ potato
ได้เลยเชฟมี่ ขอจานหน่อย
อู้ทิ้งไก่ละเอ้ยกูทิ้งอีกแล้ว
โอเคทอดไก่
กูทิ้งอีกแล้ว
The potato
ทิ้ง
ไก่เปล่าๆโอเคไก่กระเป๋าอ่ะจะเอาจานแกะไว้คุณ
เอาไก่อีกเอาไก่อีก
สักครู่เดี๋ยวโยนไปเดี๋ยวโยนไปให้อ้าวใครมาวางไว้ตรงนี้โอ้ยไก่จะไหม้
เอาไก่
เอาไก่ไปเอาไก่ไป เมนูไก่เปล่าๆเฟรนช์ฟรายมีไหมฮะเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟทอดอยู่เพื่อน 20 วิตัวนี้ทอด
ทอดอยู่โอเค
พอแล้วไก่พอแล้ว
อยู่ทอดอยู่
มาทางนี้เฟรนช์ฟรายมาทางนี้เฟรนช์ฟรายมาทางนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ้ยไม้โมไม้เพื่อน
ไม่แล้วโอ้ยบริ
โมไม้
เอาเสิร์ฟเลยแล้วกัน
โมไม้
ทางนู้นยังไงครับทางนี้ได้อยู่
โอ้ย
เพื่อนมัน8 วิแล้วนะตอนนี้เพื่อน
ดนตรีจะเล้าไหมดนตรี
มันต้องเร็วกว่านี้เพื่อน มันเล้า
จะเล้าไปไหน
เออ
สุดยอด
ผ่านได้ปะเนี่ย
นี่
เอาละได้เวลาเหินไฟอีกแล้ว
ไก่ทอดไก่ทอดของแท้ ผมกินไก่ทอดเกมเมื่อกี้
โอ้ดูจากแมป620 บาท
มา
หั่
โอ้โอ้
นแล้วทอดต้องเอา อะไรไปบ้างวันเนี้ย
ต้ม
โอ้โห งงแป๊บนึง
โอ้
ต้มต้ม
งงจริงอันนี้ต้มเพื่อนอันนี้
นะเดี๋ยวนะ
ต้ม
ต้องต้ม อันนี้ต้องต้ม
มันต้องต้มกุ้งต้องทอดปลาต้องทอดโอเคเดี๋ยวอะไรเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย
เออมันเยอะแล้วมันมุง
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เอาริมๆไว้ก่อน
โอ้ต้องมีคนอยู่ตรงนี้
อัน นี้ทอดเสร็จแล้วนี่ทอดเสร็จแล้วขาดปลา ขาดปลาขอ
มาเดี๋ยวผมทำให้
เมนูแรกกุ้ง
เอาไปเลย
กุ้ง
ปลาอันนี้ปลาหั่นแล้วครับผมทอดแล้วครับ
นู่น
กูงงละ
โอเค ไม่แล้วไม่อีกแล้วโอเควางไว้ก่อนอันนี้เสิร์ฟได้เลย
เอากุ้ง
เอา
โอ้
กุ้งทอดด้วยเหรอวะ
ฝากเสิร์ฟด้วยฝากเสิร์ฟด้วย
มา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 เด็กเสิร์ฟมาแล้ว
มักกะโรนีต้ม
เออ
กุ้งทอด
โยเสิร์ฟเลย
เอ้ยนี่ได้นี่ได้นี่ได้จานนี้ได้เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มักกะโรนีกับกุ้งเพื่อน
ไอ้เหี้ยอันไหน formal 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 formal
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
formal
ได้ไหมเพื่อน
หน่วยดับเพลิงหน่วยดับเพลิงหน่วยดับเพลิงมาแล้ว
formal โอ้
ตามตรงไหนได้บ้างวะ เนี่ย
formal formal ยังไม่หมด formal ยังไม่หมด
เอ้ามันยังไม่หมดอีกอ่ะ
formal ยังไม่ ไอ้เหี้ยไฟยังไม่หมดไม่รู้แล้วต้องทำอะไรบ้าง
โอ้ยโอ้โอ้มันติดมันติด
อันนี้เสิร์ฟอันนี้เสิร์ฟอันนี้เสิร์ฟ อันนี้เสิร์ฟอันนี้เสิร์ฟ
มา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  อุ้ยมันแดงมันแดงเพื่อนมัน
เอาแท้
เอ้าผิดเมนูโทษ
แดง ผิดเมนูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อน
ผิดเมนู จ้า
20 วิ
จาน
ยังไม่ได้สักบาท
อะไรวะเนี่ย
เอ้าถือหม้อไงวะเนี่ย
ออกจากนี้ ออก
ไม่มีที่เสิร์ฟ
จานนั้นจานนั้นโอ้จานนี้จานนี้เจ็บเอาโอเคโอเคไม่เป็นไรเข้า
ไปทางนู้นแล้ว
เอาเจ็บ
นั่นนั่นวางไว้วางไว้วางไว้เอาวาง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 
อะไรวะเนี่ย
ผัดปลาผัดปลาผัดปลา
เอ้า
ผัดปลา
กูไม่ได้สักดาว
มันไม่ได้สักดาวเมื่อกี้ โอ้ชิตเอาวันนี้
restart restart
น้องเกมครับมาดูกันเลยผ่านได้ไหม
โอ้ย
ได้แบบเดิมเมื่อกี้ได้ละแต่ต้องไวนิดนึงเอาเนื้อก่อนเดี๋ยวจะ
รอรับอยู่รอรับอยู่
แล้วกุ้งปลา
รอรับอยู่
โยกคุมบนเปล่าข้างบนมีแค่2อันเองเดี๋ยวเราคุมล่างให้
มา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  มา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 
เดี๋ยวเอาหนอกนี่ก่อนนะถือไม่ทันโอเคกุ้ง ปลา
โอเค
นี่เข้าโอเค
นี่ เธอเอากระทะไปแล้วเอาหม้อมา
โอเค
เราจะได้อยู่
ได้กระทะโอเควางไว้ก็ ปลามาปลามา
เออนั่นแหละเอาไปไว้ข้างล่าง
ปลามา
เรื่องเส้นไว้ใจเรา
เนื้อ เส้นใหญ่เส้นใหญ่
โอเคอันนี้เสิร์ฟอันนี้เสิร์ฟ
โอ้โอ้โอ้น้ำมันถัง
ติดอ้าวติดอะไรวะติดอะไรวะ
จานยังไม่มีเพื่อน
เนื้อเนื้อ
นี่จานนี้จานนี้ เอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ของมักกะโรนีหน่อย
เนื้ออีกหนึ่งขอเนื้ออีกหนึ่ง
เนื้ออีกหนึ่ง
เนยหนึ่ง
แล้วก็โรนีใช้ได้อยู่นะวนอ่ะจำไม่ได้แต่ใช้ได้
ของมักกะโรนีหน่อย
มักกะโรนีหมด
มักโรนีอันนั้นใช้ได้นะสีดำอ่ะ
มักโรนีมักโรนีอันนี้ต้องกุ้งโอเคจานนี้เสิร์ฟจานนี้เสิร์ฟ
โอ้ยนี่เอาไอ้นี่ถังดับเพลิง
อ๋อโอ้ จานอยู่ไหน
เนื้อก่อนขอเนื้อก่อน
เอา
ขอเนื้อ ขอเนื้อก่อน
กะละมากะละมากะลาเนื้อกะละมาเนื้อกะละมาข้าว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 นะครับวาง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 
ขอเนื้อก่อน
ไอ้นั่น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 
วาง เอา
เอา
เสิร์ฟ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 
นี่นี่ใส่มักกะโรนีแล้วเพื่อน
โอเค
จะเสิร์ฟแล้วจะเสิร์ฟแล้ว
เสิร์ฟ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 
เนื้อปลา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 
โอเค
มักกะโรนีสุกแล้วเพื่อน
ขอเนื้อปลาก่อน
วางวางไว้วางไว้โอเค
ขอเนื้อปลา3 จาน
เดี๋ยวปลา3จานข้าวข้าวไหนเสร็จแล้วมา
ทำเสร็จแล้วเพื่อน
โอเคจานนี้เสิร์ฟเอาถั
ขอมักกะโรนีหน่อย
งลบหน่อยขาดเนื้อไม่มาแป๊บนึง
มักกะโรนี
เอาล่วง <laughs> จานหน่อยจานหน่อยเอางี้จานอยู่ที่โย่นี่แหละเดี๋ยวข้าวใส่ข้าวแล้วเดี๋ยวเราเอาข้าวออกมา
ถูก
สรุปมันมีข้าวด้วยเหรอเมนูพวกนี้
ก็มากรณีมากรณีนั่นแหละ
มันมีมักกะโรนี
ปลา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 กุ้งปลากุ้งปลา
อ๋อ ยังไม่เสร็จนี่หว่าอันนี้หาไหนเสร็จแล้วมาทางนี้โอเคกุ้ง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 เร็วกุ้งเร็ว
กุ้งปลาสองที่ครับกุ้งปลาสองที่
โอเคมาแล้ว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 เสิร์ฟ28วิไวจังวันนี้กุ้ง
กุ้งปลากุ้งปลา
ต้องเร็วกว่านี้ดิ
โอเคเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
จานไม่มีจานไม่มีจานไม่มีจานหมด
ไปไม่ทัน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูแค่จะไปเสิร์ฟแป๊บแป๊บทันทันทัน
ทีหนึ่งทีหนึ่ง
เนื้อ
โอ้
อะไรวะ
700ผ่านแล้วเพื่อน
สุดยอดครับ
เย้
โอ้
โอ้ รอบนี้เป็นทีมรอบนี้เป็นทีมหน่อย
สุดยอดครับ